สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลับมีดคมสิ่วแบบญี่ปุ่นกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขอเอามีดเล่มนี้ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ มีดเล่มนี้นะครับมีชื่อเรียกว่ายานาจิบะ ลักษณะเด่นของมีดชนิดนี้คือ ขนาดมีดที่ยาวและเรียว มีคมด้านเดียว ซึ่งเหมาะมากๆกับการสไลด์ป่าดิบแต่ไม่เหมาะมากๆกับงานที่ต้องใช้ในการสับกระดูกหรือใช้กับของแข็งโอเค ตอนนี้ผมก็ขัดสนิมออกได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มลับคมกันเลยครับโดยเราจะเริ่มลับจากด้านที่เป็นมุมก่อนลับไปเรื่อยๆเหมือนมีดปกติ จนเรารู้สึกว่าเกสรคมขึ้นแล้วให้เราไปที่หินเบอร์ต่อไปได้เลยครับ ส่วนอีกฝั่งที่เป็นฝั่งเว้าเข้าไปเราจะยังไม่ลับในหินหยาบและหินกลางนะครับ และระหว่างที่เราลับหินหยาบและหินกลางอยู่นั้นให้เรารักษาองศาคมไว้ด้วยครับ พอเราลับหินกลางเสร็จแล้วเราจะไปที่หินละเอียดต่อเลยครับ ในหินละเอียดผมจะโรยผงขัดเงาลงไปด้วยนะครับเพื่อช่วยในการขัดเหล็กที่เป็นแบบ 2 ชั้น พอลับบริเวณแก้มคมเสร็จแล้วเราก็จะทำการยกองศาคมขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วทำการลับต่อไปอีกสักพักแต่ว่าไม่ต้องลงน้ำหนักมือมาก ทีนี้เราก็จะมาเริ่มลับส่วนที่เป็นฝั่งเว้ากันเลยครับ ในส่วนที่เป็นฝั่งเว้าให้เราทำการวางมีดแนบกับหิน แล้วลับเบาๆเพียง 5-10 ครั้งก็พอครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการเก็บเกสรคมให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จการลับมีดแบบคมสิ่วแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความคมกันดูครับ